เออเดี๋ยวนอกเรื่องดิ
พรีเซนเตอร์เข้าได้แต่ว่าที่ผ่านไปแล้วยังไม่ได้ยังไม่เข้ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ ใช่เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ เรื่องนี้แหละ
ไม่คือจริงๆคือไม่ได้มีอะไรเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่ที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะนี่พยายามมองให้ครบทุกกล้องนะคะก็จริงๆเนี่ยก็ตามที่แนทได้โพสต์ไปเนาะก็ไม่น่าจะต้องแบบขยายความอะไรเพิ่มนะคะ
เออ
ไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มัน
เออ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเราโพสต์ทั้งๆที่มันผ่านมาปีนึงใช่ไหม
อะอะอะไรนะคะคำถาม
อะไรทำไมเราถึงเพิ่งตัดสินใจโพสต์
ทำให้เราโพสต์ ทั้งๆที่มันผ่านมาพักใหญ่
เออ
อ๋อคือแนทคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยเรื่องความเข้าใจมันก็จะมีความที่ไม่ตรงกันอยู่ ซึ่งทางทางของแนทแล้วก็ทางของบริษัทเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอการติดต่อสื่อสารเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนาน เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือระยะเวลานานเหมือนกันนะแนทหลายคนบอกว่ากว่าเราจะออกมาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยปีหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือจริงๆสำหรับแนทคือแนทก็มองว่ามันคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของเราเนาะในการโพสต์ตอนแรก
เออ
ขอโทษแบบคุณโอมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแล้วก็ขอโทษทางทุกคนก่อนเพราะว่าเหมือนที่แนทโพสต์เนี่ยคือแนทโพสต์ด้วยตัวของแนทเองนะคะกลัวว่าจะไปพาดพิงกับผู้ใหญ่คนอื่นๆซึ่งเราจริงๆอ่ะ Facebook อ่ะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็เลยถามว่านักข่าวมี
เออ
Facebook ฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคว่าน้ำตาลช่วยแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะ
เออ <laughs> ขอบคุณเลยอ่ะ
ครับ
ก็จริงขอบคุณขอบคุณ
น้ำตาลอ่ะนาลีขี่ม้าขาวเออ
ใช่เพื่อนลืมลืมไปว่าเพื่อนดัง
ครับ
เออ
เออ
ไม่พอไม่ใช่อะไรนะ
ก็เลย
คือเวลามีดราม่าอะไรก็คือมันอยู่ที่กูอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งตอนที่ที่ที่นัดโพสต์อะมันอาจจะยังไม่มีปัญปัญหาหรือหรืออะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอ่ะก็คือสรุปก็คือว่าตอนนี้ค่ะทางทางหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนาะก็มีข่าวสารต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าคำที่มาจากปากของแนทนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือแนทมีการพูดคุยนะคะกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารทางตรงเนาะไม่ได้สื่อสารทางอ้อมตอนนี้คุยกับแบบแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เขาให้เหตุผล
จะได้เงินเมื่อ
ใช่
ว่าอะไร
ไหร่แนท
เขาให้เหตุผลว่าอะไร
เขาบอกระยะเวลาไหมว่าเขาจะจะชำระแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าเห็นล่าสุดทาง
ฮะ
เจ เค เอ็น เขามีออกมาแถลงว่าเขาเคลียร์ยอดไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
มีคนส่งคลิปที่ทาง เจ เค เอ็น ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบ
เออ
ตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงเนี้ยอาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่ายซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมนี่นะ
อ่า
คือทุกคนแบบว่าเราคือเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่นมามามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีตัวกลางอืม
เออคือมีตัวกลางในการสื่อสารมาตลอดซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปอะถึงถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะใช่
จบลง
อะไรนะคะ กินค่ะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอลูก
ตัวกลางคือเรา ตัวกลางของเราคือแม่ปุ้ยกับ
คือไม่ค่ะ คือสมมติว่าเราทำงานเนาะ
ก็จะมีทีมงาน
ใช่ค่ะ มีมีทีมงานในการสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืม
การคือการสื่อสารเนี่ยจะถึงหรือว่าไม่ถึงเนี่ย คือแนทก็ขออนุญาต
ไม่รู้ว่าเขาอะจะไปสื่อสารยังไงเสร็จ message ที่พี่แนทส่งถึงทีมงาน แล้วทีมงานไปส่งถึงแม่ปุ้ยอีกทีนึง
อืม
จะส่งกันยังไง เราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นคือพี่แนทก็คุยกับทางแม่ปุ้ยโดยตรงแล้ว
ตอนนี้ recheck ไหมว่ามันไปตกหล่นตรงไหนลูก
ใช่ใช่ คือพูดกันตรงๆนะ คือข้อมูลข้างบนของทางบริษัทเนาะ คือด้วยความที่แนทเป็น ถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะ แนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง tpn ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้น คือแนทเอ่อแค่รับรู้ในในจุดของแบบตัวเอง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่แนทโพสต์นะ มาจากโพสต์ของแนทเองนะ คือแนทอะพาดพิงถึงแค่แบบตัวเอง แล้วก็เรื่องเรื่องการทำงานเท่านั้น แล้วก็เอ่อก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆนะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงๆเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะ คนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลย
อืม
คือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่ที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะ อันนี้เนี่ยพูดจริงๆนะ คือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วย อันนี้อันนี้นะพูดจริงๆนะคะ แล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วยคือทางแนทอะกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง
อืม
tpn อะคือเราไม่ได้แบบแบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียดเกลียดเหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
นะนะนะพี่ย้อนกลับไปวันที่เราทำงานเสร็จแล้วในตามเอกสารอ่ะมันต้องจ่ายเงินให้ครบเมื่อไหร่
ค่ะ คือคือตรงเนี้ยมันระบุอยู่ในสัญญาเนาะแล้วมันเป็นข้อความทางกฎหมายที่พอเราเซ็นไปแล้วอะแนทไม่สามารถแบบเปิดเผยได้คือถ้าเปิดเผยก็คือเดี๋ยวมีฟ้องร้องอย่างอะไรขึ้นมาเดี๋ยว
เรา มาเปิดเผยเออ โดนฟ้องอีก ไม่จบไม่สิ้นอีก
ไม่จบไม่สิ้นใช่ค่ะ
ถ้าไม่งั้นพี่ถามกัน มันต้องก่อนหนึ่งปีหรือว่ามันล่าช้าเงินที่ต้องจ่ายเรา
คือเป็นเป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสมมติว่าเราได้งานมาใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะไม่เกินปกติอ่ะคือนั้นไม่เคยได้รับเงินเหมือนสมมติว่าก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมระยะเวลาเนี่ย credit term เนี่ยแต่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแล้วถ้าถามว่าของแนทเองอะเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยแนทไม่ได้เช็คในในรายละเอียดสัญญาให้ให้มันครบเพราะว่าแนทมอบหน้าที่เนี้ยส่งให้ตัวแทนในการที่ดำเนินการค่ะก็คือปัญหาคือตอนนี้คือเหมือนที่เราสื่อสารกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนที่ที่พูดคุยกันอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเนาะอืมเพราะว่าแน่นอนว่าหนึ่งจ็อบเราเป็นนักแสดงที่เป็นคนทำงานซึ่งในหนึ่งจ็อบของเราเนี่ยก็จะต้องมีทีมที่เข้ามาดูแลซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปช่างหน้าช่างผมทีมประสานงานทีมขายซึ่งแนทไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาประสานงานกันยังไงแต่ว่าสิ่งที่ตัวนักแสดงหรือแนทเป็นคนตั้งคำถามเองว่าเฮ้ยทำไมฉันทำงานแล้วเฮ้ยทำไมเอ้ยนี่มันปีนึงแล้วมีการตามเงินมาตลอดว่าทำไมเรายังไม่ได้มันไปตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าซึ่งแนทก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเหมือนสื่อสารกันเองหลังบ้านหรือว่ายังไงซึ่งตรงเนี้ยไม่อยากโทษใครเลยเพราะว่าทีมหลังบ้านเป็นใครก็บางบางทีเราก็มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมันมีใครบ้างซึ่งตัวแนทเองก็ไม่ได้รู้ระบุเป็นบุคคลค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันได้คุยกับแม่ปุ้ยแล้วแม่ปุ้ยบอกไหมว่าได้จ่ายเงินคนกลางไปแล้วหรือยังทั้งที่เค เค เจ เอ็น จ่ายมาแล้ว
คือถามว่าจ่ายจ่ายเงินจ่ายเงินคนกลางเหรอคะ
คนกลางที่ต้องเอามาให้แนทน่ะ
คือเราไม่คือเราไม่ได้รับผ่านคนกลางค่ะใช่
ไม่มีคนกลาง พี่นัทรับผ่านแม่ปุ้ย
ใช่ค่ะคือแนทรับผ่านทางทาง tpn ค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามผ่านตรงแล้วเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหนทั้งที่ฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจ่ายเงินมาแล้ว
อืม ฟังนะอันเนี้ยคือ <laughs>
ฟังอยู่ ฟังพี่แนทแล้วเมื่อกี้แนทเมื่อกี้แนทบอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวแล้วเงินมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือมีบริษัทหนึ่งมีบริษัท
อ่า
A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว C ใช่ไหมบริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท D B หรือเปล่าอันนี้แนทไม่รู้ถูกไหมคะซึ่งอาจจะมีการแถลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไปอ่าและทีนี้เนี่ยทางทางแนทก็ต้องติดติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะ
เออเออ
แล้วแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกตกหล่นอะไรหรือเปล่าค่ะ
เออ อ่ะแล้วแล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้
เออ
B แล้ว
ใช่
แต่เอเอเขาออกมามามาบอกแล้วไงว่า
เออ A โอนให้ B
ใช่
เขาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัท
เขามีหลักฐาน
เออคือคือคือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทนึกออกไหมเพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สองสององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่งไม่ได้ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะแต่ไม่รู้พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะคือคือคือไม่ใช่ไม่จริง
บีเออ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหมคือหนูจะพูดใน fact ที่แนทรู้
อ่า
แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะคือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้นซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหมถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะคือแนทจะไม่พูดแนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริงๆ
อ่าไม่งั้นน้องซีได้คุยกับ B แล้วเราสบายใจขึ้นไหมแล้วเราจะได้เงินไหม
คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ
อ่า
ใช่
ส่วนรายละเอียด detail ด้านในขององค์กรเขาคือต้องไปถามจากบีเขา
โอกาสได้เงินค่ะโอกาสได้เงิน
ใช
เอง
ใช่ใช่ค่ะในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือให้ไปถามผู้ใหญ่เองนะคะ
่
เออ
คือแนทเป็นชั้นผู้น้อยอะนึกออกปะแล้วทุกคนอย่าอย่าโยน
ฉันผู้น้อย
อย่าโยนแบบว่า <laughs> อย่าโยนแบบว่าก้อนหินก้อนใหญ่มาให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแล้วไม่งั้นพี่ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่พอได้คุยกับ B แล้ว
อ๋อก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวตามระบุตามตามสัญญาเลยค่ะเอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิม
น้ำตาลแชร์
ดิ ใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
เดี๋ยวหนูแชร์โอเค
เออจริงๆ
แล้วก็ให้พี่กิกกีเป็นคนแชร์ต่อ
เออแล้วแล้วนักข่าวมาอยู่ใน Facebook พี่ได้ไงไม่รู้
อยู่อย่างนั้น
โอ้
ใช่ใช่ค่ะนี่คือนี่คือความความสัตย์จริงจากแนทค่ะ
อ่ะพอเราเป็นโพสต์เป็นอะไรเงี้ยแรงกระเพื่อมมันเยอะเหมือนกัน
เออ
อุ้ยขอบคุณแฟนนางงามมากนะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วทุกคนยังขยันแชร์ให้อยู่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
แรงกระเพื่อมมันเยอะรู้สึกไงบ้างลูก
คือรู้สึกอันดับแรกก็รู้สึกเอ่อรู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะ
แฟนๆชอบใส่ใจเหมือนกันเออ
คือก็ก็เกรงใจหลายๆฝ่ายเหมือนกันค่ะแต่แต่แค่รู้สึกว่าก็ก็ก็ขอบคุณแฟนนางงามมากกว่าที่ยังติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนอาจจะเอ่อชอบเล่นโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เอ่อขอบคุณที่แบบใส่ใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแนทไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะว่าก็ก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนโซเชียลเนี่ยคือเราต้องตั้งสติในการเสพนะคะเพราะว่าข้อมูลอันเป็นเท็จอะค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะดังนั้นอะเราต้องใช้สติ ของเราในการกลั่นกรอง เหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะ
อ่า
เราต้องใช้สมองเราเป็นเหมือนไส้กรองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ นี่คือเรื่องจริง
เออ
เพราะว่าอะไร มันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชัง เพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่สิบปี แต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคตจนผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วก็
เออ
แล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
อันนี้รอบรอบไฟ final
นี่แหละเปิดประตูไทยแลนด์
รอบ final ฮะ
ก็ final
เปิดประตูใหม่เหรอ
เออ
คำถามเหรอคะลูก
เออ
ไม่ใช่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าพูดแต่แต่พูดจากใจอะไร
เมื่อคืน
อ่า
อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างงี้ให้แนทออกมาไลฟ์เลยออกออกให้แนทออกมาพูดเลย
อืมอืม เออ ให้ออกมาโจมตีออกมาตอบโต้
ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่ากับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกอ่าทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางานเซวาเนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่า
ค่ะ
ถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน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 ที่ฟังอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
นั่นแสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เรา
มีเหรอ
ใช่เนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลยนี่เอ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ เหรอ
นะคะ
อ
เอาละ
อ่านเลยเออ
เราเราสายตา
อะไรนะ
น้ำตาลสายตาสายตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะเออ
สั้น
มีคนโพสต์เหมือนจะใส่ตายาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แปลว่ายังไงอ่ะอันเนี้ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามมันมีหรือเปล่า
เออ
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอีกอะคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียนความใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะบางทีมันไม่เข้าใจอ่ะมันบางทีมัน
ไม่เข้าใจใช่ไหม
เออ
จะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันมันงงกันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไป
ใช่แต่
ก็เลย
หลายแบบ
ใช่
ถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่แบบว่าแบบว่ามีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็น
มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยคือคือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะ
นี้
เออ
สำหรับหนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเราอันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนูก็จะหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
ใช่
ทุกคนช่วยช่วยหนูด้วยหนูก็
ฟ้องกับ
เราจะมองทุกคน
ไม่คือหนูเป็น
ของทุกคนคือใครนะ
คือหนู
น้ำตาลน้ำตาลยังไงบ้างตกใจน้ำตาลตกใจยิ่งกว่า
น้ำ น้ำตาลก็แชร์ให้ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้แนทยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือปก
แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนอ่าถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะเออถ้าถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีคนโพสต์ข่มขู่
อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้อยากให้สองคนฝากชื่อบริษัทเราเพราะว่าเป็นไวรัลมากเมื่ออาทิตย์ที่
ใช่
เออ
แล้วสัมภาษณ์ไปบริษัทเราที่ไปที่มาชื่ออะไรนะ
รวยคู่สิ
รวยคู่สิรออะไร เอาต้องรู้เหรอ
จดใหม่เหรอ
ใช่ชื่อบริษัทคู่กันไงรวยสิคะ
รวยคู่สิรอ
อ๋อเหรอ
เออ
อะไร
เธอเปิดบริษัทใหม่คู่กันชื่อบริษัทว่าอะไร
อีกรอบหนึ่งเขาเล็กก่อนไม่ทันหนึ่งสองสาม
รวยคู่สิรออะไร
รวยคู่สิรออะไร
อ่ะที่ไปที่มายังไง
ใครคิดใครคิด
น้ำตาลคิดแล้วแนทเป็นคนไปจด
อ๋
แล้วตอนไปจดคือเขาถามว่าเออโทษนะครับน้องเออน้องแน่ใจนะว่าใช้ชื่อนี้แนทก็แนทก็คิดในใจฮัลโหลนอตอเขาถามว่าแน่ใจไหมนอตอก็บอกเอาชื่อนี้เลยแนทก็ค่ะพอดีว่าเพื่อนเขาเป็นคนคิดนะคะแล้วเขาบอกว่าเขามั่นใจก็เลยเอาชื่อนี้
ไม่แต่ว่า รวยคู่สิรออะไรมันต้องต่อท้ายด้วยจำกัดนะ
ใช่
อ่าแต่เราก็
แล้วทำไมเราทำไมเราเออ
ไม่จำกัด
เราก็เขียนอย่างแบบรวยคู่สีรออะไรไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรประมาณนี้คือเรารู้เจตนาอยู่ข้างในว่าเราอ่ะไม่จำกัดอยู่แล้วกับการรวยเพราะว่าเราไม่อยากรวยคนเดียวเราอยากมีเพื่อนที่รวยไปด้วยกัน
อ่า อ่า
ใช
เออแค่นั้นเลย
่
หลังจากตั้งชื่อบริษัทมาแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
รวยสิคะรออะไรล่ะดูงานคู่เยอะเลยเออคือหนูอ่ะ
งานเข้าอะดิ
ใช่
เข้าเลย
มีการพูดกัน
งานเข้าเลย
ขอโทษครับ
เป็นเพื่อนกันจริงหมดเนี่ย
คือ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะคือหนูอ่ะไม่ได้มีหมอไม่ได้มีอะไรมานั่งแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยบางบางคนอาจจะไปดูหมอดูอะไรอย่างงี้
อืม
เออเออ
เนาะก็เลยว่าคิดว่าเออพี่นาถ้าสมมติเราไปรอดูหมอแล้วคงไม่ได้เปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตามความสบายใจของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้
อ่าแล้วอย่างพอมาทำธุรกิจกันมันต้องมีตรงกลางไหมว่าเธอต้องยังไงหรือว่าฉันต้องยังไงเผื่อทะเลาะกันไงคนทำ
อ๋อไม่ต้องห่วงเพราะแนทนี่ละเอียดละเอียดทุกอย่างค่ะคือคนนี้จะเป็นคนที่ความจำสั้นนะคะบางทีในการทำงานส่วนแนทนะคะเป็นคนที่จดเก่งมากค่ะแนทก็จะคอยจดค่าเล็กเล็กๆน้อยๆค่าละเอียดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาเปิดกัน
แต่คนนี้จะเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าปิดบริษัทไปแล้วแหละ
ไม่แต่ว่าเขาคือเราจะแบ่งกันทำงานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะเวลาที่เราแบ่งกันทำงานแล้วเราก็มาดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนเวลาเรามีอะไรหรือเหมือนเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องหรือว่ามันมีอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันนิดนึงเราก็จะคุยกันเลยพอเราคุยแล้วเราจบเรา
ใช่ อืม
move on เราไม่ move on เป็นวงกลมเรา move on ไปข้างหน้าเพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกัน
ใช่ ถูก ใช
บริษัทนี้คือรับแค่งานคู่อย่างเดียวเลยไม่รวมงานเดี่ยว
่ ก็คืองานเดี่ยวมีบริษัทแยก
งานเดี่ยวก็มีแยกค่ะ
อ๋อแยกบริษัทตัวเองอีก
ใช่ค่ะใช่จ้างได้นะคะพวกเรานะคะขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะถ้าใครอยากดูเล็บกันในการทำงานนะคะฝากติดตามนะคะ TikTok แนทน้ำตาลทำอะไรค่ะ
แนทน้ำตาลทำอะไรถูกต้อง
เครดิตเทอมหนึ่งปีได้ไหมคะลูกค้าถาม
หนูหนูขอแบบหลังโพสเลยได้ไหม
คือเทอมหนึ่งปีอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถ้าสมมติว่าเราทำงานก็ตามตามทำงานไปอะไรอย่างเงี้
เออ
ใช่ใช่
หรือว่าเราจะไปทำกับน้องชาติอีกคนหนึ่ง
ยค่ะ
ฮะ
ที่เป็นไวรัล้อ่ะ
พอแล ว
คลิปล่าสุดของน้องฉัตรไง
อะไรอีก
คลิปอะไรอ่ะ
ที่เราที่เราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาไง เออ
อ๋อ
คนบอกว่าเรามารวมตัวกัน
เออ
ไม่คือพี่ฉัตรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างหนูสองคนเป็นเป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเป็นพยานนะเพราะว่าเราสองคนจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของบาวอีด
หรอ
เออแต่เขาไปโยงดราม่าไง
วันนั้นเมื่อวานนี้ไงที่พี่เอาเหรอเขาโดนดราม่าเหรอ
อ๋อ
โยงไปดราม่าที่แนทเจออยู่ไง
คือเอาจริงๆนะเรื่อง
หรอ ไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน
เรื่องดราม่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ของพี่ฉัตรอ่ะมันไม่ต้องโยงเลยเพราะว่าเราอ่ะรับเงินจากพี่ฉัตร
ใช่ใช่หนูรับได้
เออ
เออถ้าเราได้เงินจากพี่ฉัตร
เออ
เราก็คือไม่ไม่เกี่ยวอะไร
เออ
เออดราม่าไม่ต้องไม่ต้องโยงเราไม่ต้องเรียน GAT PAT เชื่อมโยงเราเก่งมากเพราะเข้าใจว่าแบบคนไทยอ่ะเรียน GAT PAT เชื่อมโยงมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเบาๆก่อนพวกหนูอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับดราม่าตรงนั้นคือผ่านไปแล้วเรื่องของพรีเซนเตอร์เนี่ยอีกอันหนึ่งละอ่าของเปาอีกนี้อีกอันหนึ่งละถ้าหนูถ้าพี่พี่ฉัตรมองอยู่พี่ฉัตรเห็นอยู่จ้างได้เลยค่ะ
อ่า อ่าโอเค
โอเค เรื่องราว
อิสระ